ก่อนจะยกช่วงนี้ให้แม่หมอยิปซีวาวีเป็นผู้ดำเนินรายการในช่วงของ StarBEATs Tarot Reading StarBEATs อ่านไพ่ทาโร่ดิฉันอยากจะให้เพื่อนๆทุกท่านที่ดูถึงตอนนี้ขยับขยับขยับเข้ามาสิใช่ไหมร้องเพลงพุ่มพวง ฉันร้องเพลงพุ่มพวง
บอกไวมากเลยอ่ะ
ไม่เด็กรุ่นใหม่
ไวไหนคะเนี่ย
เด็กรุ่นใหม่
เขาจะรู้เรื่องอยู่เหรอเจ้
พูด เด็กรุ่นใหม่ใคร
เขาเข้าใจอยู่เหรอ
พุ่มพวง พุ่มพวงคือรถพุ่มพวงใช่ไหมคะรถที่เข้าไปตามซอยออกประตูนะคะที่ไปขายของ อาหารการกินนะคะวันนี้ผักมาแล้วหมูส้มกิโลละ50 บาท2 โล 50มาแล้วพี่นะวันนี้หมูสดสดคะน้ามาแล้ว น้ำพริกน้ำปลามาแล้วกระเทียมไม่ใช่รถพุ่มพวงค่ะหมายถึงศิลปินแห่งชาติคือคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ก็เลยบอกว่าตอนนี้ใครที่พร้อมแล้วขยับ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 เข้ามาซิตอนนี้นะ
ค่ะ ไพ่ยิปซีมีความมหัศจรรย์ในตัวเองและมีประโยชน์มากกว่าการใช้ เพียงทำนายโชคชะตาเพราะไพ่ยิปซีไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตของใครได้ทั้งนั้นคุณประโยชน์ของไพ่ยิปซีสอนให้เรายอมรับชะตาของตนเองค่ะทั้งในอดีตปัจจุบัน และอนาคตเพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตอย่างรู้เท่าทันโชคชะตาของเราถูกกำหนดมาแล้วนะคะสิ่งที่เราทำได้คือการเตรียมความพร้อม ที่จะรับมืออย่างมีสติค่ะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะดวงชะตาในอีก7วันข้างหน้าระหว่างวันที่ 19 ถึง 25 มิถุนายน 2565 ค่ะคนเกิดวันพฤหัสนะคะหมอยิปซีวาวีหยิบได้ไพ่ King of Cups ค่ะไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะความหมายจากหน้าไพ่บอกว่าชายหนุ่มที่มีอายุระหว่าง 25 ถึง 35 ปีเด่นเรื่องการเดินทางค่ะการแสวงหาการทำธุรกิจที่ก้าวหน้าหรือมีการพัฒนาตนเองค่ะขอแนะนำเพิ่มอีกนิดนะคะคุณมีเกณฑ์ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับหรือการทำธุรกิจน้ำช่วยเสริมโชคของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนะคะสำหรับดวงความรักของผู้ที่เกิดวันพฤหัสค่ะคนโสดมีเสน่ห์แรงเกินต้านค่ะถือว่าเป็นขาขึ้นเก็บแต้มด่วนเลยนะคะส่วนคนที่มีคู่ควรหมั่นพัฒนาเติมความสัมพันธ์ของคู่รักให้มากยิ่งขึ้นค่ะในการดูดวงของไพ่ยิปซีนะคะไม่ว่าโชคชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรหรือถูกกำหนดมาแล้วสิ่งที่เราทำให้ได้คือการเตรียมความพร้อมที่จะรับมืออย่างมีสตินะคะคุณจะรู้ว่าไพ่ยิปซีเข้าใจชีวิตเรามากแล้วเราก็ไม่ควรจะยึดติดคำทำนายมากค่ะให้เราเนี่ยเรียนรู้การมีชีวิตอย่างไม่ประมาทค่ะหมอยิปซีวาวีจะเป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่บ้านอุ้ยไม่ใช่เป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างคุณได้เสมอค่ะ
คุณผู้ฟังอย่าลืมนะคะ ติดตาม StarBeat Tarot Reading StarBeat อ่านไพ่ทาโร่กันได้เป็นประจำนะคะ ทุกค่ำคืนวันเสาร์2ทุ่มค่ะ ในรายการ Beats ว้าวเสียงสูงในช่วงท้ายก็จะเป็น StarBeat Tarot Reading นะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่อยากจะได้คำทำนายทายทักสำหรับคนเกิดทั้ง 7 วัน ดวงของคุณล่วงหน้าอีก 7 วัน คุณจะเกิดวันจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ มาดูดวงกับเราได้นะคะที่นี่ค่ะ ที่ StarBeat Tarot Reading StarBeat อ่านไพ่ทาโร่คุณผู้ฟังอย่าลืมนะคะเสาร์2ทุ่มเรามาเจอกันทาง Facebook Live beatsfmstation และ YouTube Beats FM อย่าลืมกดถูกใจ กดกระดิ่ง กด Subscribe แชร์ออกไปเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้วันนี้คุณดูแลรักษาสุขภาพและแน่นอนอีก 7 วันเรากลับมาเจอกันใหม่นะคะ ที่บีทว้าวเสียงสูงและ StarBeat Tarot Reading StarBeat อ่านไพ่ทาโร่ขอบคุณจริงๆ ไปแล้วนะคะ